สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูนะครับ ว่าเบื้องหลังความคิดของเทรดเดอร์มืออาชีพเนี่ย ในแต่ละวันเขาวางแผนรับมือกับตลาดทองคำที่ผันผวนสุดๆ แบบนี้ได้ยังไง มาถอดรหัสแผนการรบรายวันนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ คำถามแรกเลยที่เทรดเดอร์ทุกคนต้องเจอทุกเช้า ก็คือ วันนี้ทองจะขึ้นหรือจะลง และแน่นอนครับว่าคำตอบของมันก็ไม่ได้ง่ายเลย เพราะตลาดเนี่ยมักจะส่งสัญญาณที่แบบขัดแย้งกันเองอยู่ตลอดเวลา และนี่แหละครับคือปมหลักของวันนี้เลย คือในภาพใหญ่ ๆ ระยะยาวเนี่ย เทรนด์ของทองคำมันยังเป็นขาขึ้นชัดๆ เลยนะ แต่สัญญาณล่าสุดในระยะสั้น กลับบอกว่า เฮ้ย แรงขายกำลังมาเต็มๆ แล้วแบบนี้เราจะเชื่อฝั่งไหนดีล่ะ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มไขปริศนานี้จากภาพที่กว้างที่สุดกันก่อนเลย เหมือนเป็นนักสืบเลยครับ ต้องมองภาพรวมของคดีก่อนจะไปดูร่องรอยในที่เกิดเหตุ ลองนึกภาพตามกันนะครับ ในกราฟรายสัปดาห์เนี่ย เราจะเห็นแท่งเทียนเขียวๆพุ่งขึ้นมาแบบโอ้โห ติดต่อกันหลายสัปดาห์เลย แต่ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเข้าโซนที่เรียกว่า overbought แล้ว พูดง่ายๆก็คือมีคนซื้อเยอะเกินไปแล้วนั่นเอง มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนเบาๆว่า เฮ้ย พายุอาจจะกำลังจะมานะ ทีนี้พอเราซูมเข้ามาดูใกล้ขึ้นอีกนิดหนึ่งที่กราฟรายวัน ภาพมันจะชัดขึ้นเลยครับ จะเห็นเลยว่าหลังจากที่ราคาวิ่งไปแตะจุดสูงสุดแถวแถวๆ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ปุ๊บ โดนเทขายลงมาหนักมาก นี่แหละครับ คือสัญญาณว่าในระยะกลางๆ เนี่ย ฝั่งขายเริ่มคุมเกมแล้ว และสุดท้ายครับ พอซูมเข้ามาสุดๆ ที่กราฟ สี่ ชั่วโมง อันนี้คือปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าโครงสร้างราคาระยะสั้นเนี่ยมันกลายเป็นขาลงไปเรียบร้อยแล้ว แนวรับสำคัญสำคัญนี้โดนทลายลงมาหมดเลย สรุปจากการดูกราฟทั้งหมดนะครับ เราจะได้ตัวเลขสำคัญสำคัญพวกนี้ออกมา นี่แหละครับ คือสนามรบของวันนี้เลย ถ้าทะลุ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบหก ขึ้นไปได้ ฝั่งหมีก็ต้องคิดใหม่แล้วล่ะ แต่ถ้าหลุด สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ ลงมาเมื่อไหร่ ก็น่าจะได้เห็น สี่พันสามร้อยแปดสิบ แน่ๆครับ เอาล่ะครับ การดูกราฟอย่างเดียวเนี่ย มันก็เหมือนดูแค่เปลือกนอก เราต้องเข้าใจด้วยว่ามีพลังอะไรที่ขับเคลื่อนราคาอยู่เบื้องหลังจริง ๆ ซึ่งก็หนีไม่พ้นเรื่องเศรษฐกิจนี้แหละครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือความสัมพันธ์มันจะสวนทางกัน คือพอค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้น หรือว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลมันสูงขึ้นเนี่ย ทองคำที่มันไม่ได้ให้ดอกเบี้ยอะไรเลย มันก็จะดูน่าสนใจน้อยลงไปทันที นึกภาพเหมือนตาชั่งเลยครับ พอน้ำหนักข้างหนึ่งมันเพิ่มขึ้น อีกข้างก็ต้องลอยขึ้นเป็นธรรมดา และนี่แหละครับคือเหตุผลหลักเลยที่กดดันราคาทองคำอยู่ตอนนี้ สำหรับคนที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ย การรู้ว่าช่วงเวลาไหนของวันตลาดจะเหวี่ยงแรงเป็นพิเศษนี่คือเรื่องสำคัญสุดๆเลย โดยเฉพาะช่วงที่ตลาดลอนดอนกับนิวยอร์กเปิดทับกันพอดี โอ้โห ตอนนั้นล่ะครับ ปริมาณการซื้อขายนี่พีคสุดๆ ราคาอาจจะวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยก็ได้ โอเคครับ มาถึงส่วนที่อาจจะ advance ขึ้นมาอีกนิดนึง แต่สำคัญมาก นั่นก็คือการพยายามอ่านใจเจ้าตลาด หรือที่เขาเรียกกันว่า market maker พวกผู้เล่นรายใหญ่ ๆ ที่เขามีพลังพอจะขยับตลาดได้นะครับ เราจะมาดูกันว่าเขามองตลาดยังไง ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ ว่าเจ้าตลาดเนี่ยเขาเหมือนฉลามที่อยากจะกินฝูงปลาเล็กๆ เขาก็มักจะดันราคาไปทางหนึ่งก่อน เพื่อไปกวาดเอา stop loss ของรายย่อยให้กระเด็นออกไปจากตลาด พอทางโล่งแล้ว เขาถึงจะพาราคาวิ่งกลับไปในทิศทางที่เขาต้องการจริง ๆ อย่างรวดเร็ว ไอการกระทำแบบนี้แหละครับ ที่เรียกว่า liquidity sweep สไลด์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหมือนแผนที่ขุมทรัพย์ของเจ้าตลาดเลยครับ มันชี้ให้เห็นเลยว่ามี stop loss ของรายย่อยกองอยู่ตรงไหนเยอะๆ ซึ่งตัวเลขพวกนี้แหละครับ คือเป้าหมายที่ราคามีแนวโน้มจะวิ่งไปหา แต่ย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่จุดที่เราจะเข้าไปเทรดตามนะ แต่มันคือจุดที่เจ้าตลาดใช้เป็นเหยื่อล่อครับ และนี่ก็คือหัวใจของกลยุทธ์ในวันนี้เลยครับ มันคือการอ่านเกมล่วงหน้าว่า ก่อนที่ราคาจะไปในทางที่มันควรจะไปจริง ๆ เนี่ย มันมักจะต้องแวะไปทางตรงข้ามก่อนเสมอ เพื่อเคลียร์ทางให้โล่งนั่นเอง ทีนี้พอเราวิเคราะห์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะต้องวางแผนกันแล้วล่ะครับ โดยเราจะลองร่างสถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดขึ้นมา สาม รูปแบบสำหรับวันนี้ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ย จะเห็นเลยว่าสถานการณ์ที่ดูแล้วมีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุด สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็คือราคาจะลงไปกวาดสภาพคล่องข้างล่างก่อน แล้วถึงจะดีดตัวกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นแผนหลักที่เราจะโฟกัสกันในวันนี้ครับ นี่คือสคริปต์หรือบทละครที่เจ้าตลาดน่าจะเล่นให้เราดูในวันนี้ครับ คือเริ่มจากการหลอกให้ทุกคนตายใจว่าราคากำลังจะลงต่อนะ โดยการกดราคาให้หลุดแนวรับสำคัญ พอทุกคนเทขายตามกันหมดแล้ว เขาก็จะค่อยๆ ช้อนซื้อกลับอย่างรวดเร็ว แล้วก็พาราคาวิ่งขึ้นไปเลยครับ โอเคครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วจริง ๆ แล้ว นั่นคือการเปลี่ยนบทวิเคราะห์ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ให้กลายเป็นแผนการเทรดที่ชัดเจน จับต้องได้ และเอาไปใช้ได้จริงครับ สำหรับแผนหลักของเรานะครับ เราจะรอจังหวะที่เจ้าตลาดเล่นตามบทที่เราคาดการไว้ในสถานการณ์ A ย้ำว่าเราจะไม่รีบร้อนกระโดดเข้าไปซื้อนะครับ แต่จะรอให้ราคามันกวาดลงไปต่ำกว่า สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสาม ก่อน แล้วพอเราเห็นสัญญาณกลับตัวที่ชัดเจนจริง ๆ ตอนนั้นแหละครับ ถึงจะเป็นจังหวะให้เราเข้าซื้อตามโซนที่วางไว้ แล้วถ้าเกิดตลาดมันไม่เล่นตามแผนหลักล่ะ ถ้ามันเกิดดีดตัวขึ้นไปก่อนล่ะ ไม่เป็นไรครับ เรามีแผน สอง นั่นก็คือการรอขายที่แนวต้านสำคัญด้านบน ซึ่งก็คือการเล่นไปตามเทรนด์ขาลงระยะสั้นนั่นเอง และสุดท้ายครับแผนฉุกเฉิน กรณีที่เกิดการเทขายแบบหนักหน่วงจริง ๆ จนราคาร่วงไปถึงแนวรับใหญ่ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง นี่อาจจะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อที่ได้เปรียบมากๆเลยครับ แต่ก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าต้องรอสัญญาณยืนยันการกลับตัวที่ชัดเจนก่อนเท่านั้นนะคะ แต่สิ่งที่จะบอกว่าสำคัญที่สุดในวันนี้เลยก็คือ แผนจะดีแค่ไหนก็ไม่มีความหมายเลยครับ ถ้าเราไม่มีการบริหารความเสี่ยงที่ดี กฎพวกนี้แหละครับ คือสิ่งที่แยกระหว่างมืออาชีพกับมือสมัครเล่น และต้องจำไว้เสมอเลยนะครับว่า การรักษาเงินทุนของเราไว้สำคัญกว่าการทำกำไรเสมอ และนี่คือทั้งหมดของแผนการเล่นในวันนี้ครับ สรุปสั้นๆ อีกทีนะ แผนหลักคือ รอซื้อหลังราคาโดนกวาดลงไปต่ำกว่า สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสาม แผนรองคือ รอขายถ้าไปเจอแนวต้านที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบหก แล้วไปต่อไม่ไหว และแผนฉุกเฉินคือ รอซื้อที่แนวรับใหญ่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ เห็นไหมครับ ไม่ว่าตลาดจะมาไม้ไหน เรามีแผนรองรับไว้หมดแล้ว สุดท้ายนี้ แม้ว่าเราจะวางแผนมาอย่างรัดกุมแค่ไหนก็ตามนะครับ ก็ต้องไม่ลืมความจริงข้อหนึ่งว่า ไม่มีอะไรแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ในตลาด และนี่แหละครับ คือทั้งความท้าทายและเสน่ห์ของการเทรด หน้าที่ของเราคือวางแผนให้ดีที่สุด แล้วก็ปล่อยให้ตลาดเป็นผู้ตัดสิน ก็ต้องมาดูกันครับว่า วันนี้ตลาดจะยอมเล่นตามบทที่เราเขียนไว้ หรือว่าจะฉีกบททิ้งไปเลย